จาก terminal ที่หนึ่งอาคารผู้โดยสารที่หนึ่งสนามบิน frankfurt นะคะ นี่สามป้ายรถเมล์ค่ะป้ายที่สามมาลงตรงเนี้ย หน้าโรงแรม Hampton by Hilton ไปค่ะเดี๋ยวไปดูโรงแรมกันไปเช็คอินกันค่ะ
โรงแรม Hampton by Hilton ใกล้ๆกับสนามบิน frankfurt ประเทศเยอรมนีค่ะ เราจองล่วงหน้าไว้แล้วนะคะ เราจะพักที่นี่ทั้งหมด สี่ คืนค่ะ คือโรงแรมนี้นะคะ ส่วนมากจะเต็มค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ใกล้กับสนามบิน คนเดินทางหรือคนที่ทำงานหรือพนักงานในเครื่องบิน ก็จะมาพักกันด้วยค่ะ
มาค่ะไปห้องแล้วนะคะ ห้องห้าสามสองค่ะไปตามลูกศรไปเลยค่ะ
So, welcome, Schatzi.
ได้แล้วนะคะ ห้องห้าสามสองค่ะ Welcome
Oh yeah.
อ่ะมาดู
Okay, small, but it's normal in cities.
ห้องนะคะ นี่ค่ะ ห้องไม่ใหญ่มาก เตียงสองเตียงค่ะ ประมาณนี้ไม่เป็นไรค่ะพวกเรานอนเฉยๆ <laughs> ใช้แค่นอนนะคะ อยู่ไม่ไกลจากสนามบินค่ะ ก็ไปมาสะดวกนะคะ เดี๋ยวดูด้านนอก
A little bit small, huh?
นะคะ
But okay, like this, huh?
แฮมตัน
That's Frankfurt, no?
วิวด้านโน้นค่ะ
It's expensive.
มองไปก็เห็นสนามบิน frankfurt เลยค่ะ เห็นไหมคะ อาคารที่อยู่ด้านหน้าเราเนี่ยค่ะ Frankfurt Airport นะคะ นี่ค่ะ ห้อง ไม่ใหญ่มากแต่ก็โอเค ห้องก็สะอาดสะอ้านใช้ได้ค่ะ ที่เก็บของข้าวของโอเคนะคะ ห้องน้ำนะคะ ผ้าเช็ดตัว ก็สะอาดสะอ้านนะคะ อันนี้ห้องอาบน้ำ สบู่แชมพูครีมนวดผมครบครันค่ะ โอเค ใช้นอนนะคะ สามหรือสี่คืนที่นี่ค่ะ อันนี้คือบรรยากาศที่ห้องอาหารเช้านะคะ พวกเรามารับประทานอาหารเช้าในห้องนี้ล่ะค่ะ เป็นอาหารบุฟเฟ่ต์นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ มาดูอาหารเช้าที่โรงแรมแฮมตันสนามใกล้ๆกับสนามบิน frankfurt ประเทศเยอรมนีนี่นะคะ นี่ค่ะเขาก็จัดเตรียมไว้ เป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ หลากหลายชนิดให้เลือกรับประทานกันค่ะ อันนี้วาฟเฟิลใครอยากทำเองก็ทำนะคะ ไม่เหมือนกัน ช่องเล็กช่องน้อยมีหมดค่ะ อันนี้ที่ปิ้งขนมปัง
ขนมปังแล้วก็ พวกนี้เป็นเรียกว่า Brötchen ขนมปังเยอรมันนี่แหละค่ะทั้งหลายแหละ ครัวซอง แล้วก็ด้านนี้เป็นพวกคอนเฟลกเป็นมูสลี นะคะ มีให้เลือกหลากหลายชนิดนะคะ เคาน์เตอร์นี้นะคะ โยเกิร์ตหลากหลายชนิดเช่นเดียวกัน นี่ค่ะ มีโยเกิร์ตหลากหลายชนิดแล้วก็มีผลไม้มีผักเป็นสลัดนะคะ พวก น้ำผึ้ง อุปกรณ์ต่างๆหลากหลายค่ะ นี่นะคะ นี่เขาเตรียมถ้วยเล็กๆไว้น่ารักค่ะ สำหรับตักพวก เหล่านี้ใส่แยมต่างๆใส่ลงไปนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแฮมหลากหลายชนิดค่ะ และก็ชีส ผลไม้ ที่เป็นลูกตั้งไว้ก็มีแอปเปิลแล้วก็มีกล้วยค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะ พวกอาหารร้อนค่ะมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นเบคอนค่ะ ดูอันนี้นะคะ อันนี้เป็นถั่วเป็นมันฝรั่ง อันนี้ ไม่รู้เป็นอะไรอีกอันหนึ่งเลยนะคะแล้วก็มีไข่ต้มค่ะ ดูด้านนี้ เป็นไข่เป็นออมเล็ตนะคะ หลากหลายให้เลือกสรรค่ะ มีพวกชาต่างๆ เลือกได้นะคะ มีถ้วยน้ำชา หม้อน้ำร้อนมีแก้วมีชาหลากหลายชนิดให้เลือกดื่มค่ะ แล้วก็มาดูเครื่องนี้นะคะ เนี่ยเป็นเป็นน้ำผลไม้นะคะ มีหลากหลายชนิด เอ่อถ้าเราอยากดื่มอะไรนะคะเราก็เอาแก้วตรงนั้นนะคะแก้วมาวางมาวางตรงนี้ค่ะ แล้วก็แล้วก็กดเลยนะคะอยากดื่มน้ำอะไรก็กดตรงนี้เลย แล้วน้ำก็จะออกมานะคะก็ได้เป็นน้ำผลไม้ค่ะ ส่วนตรงนี้ถ้วยชากาแฟนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ทานมูสลีนะคะ รวมหลายๆอย่างเข้าหากัน คือตั้งแต่กลับไปอยู่เมืองไทยเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยได้ทานค่ะ ส่วนมากก็จะเน้นอาหารไทยผลไม้ไทยนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำส้มไม่ใช่น้ำส้มสิคะน้ำผลไม้รวมนะคะ เริ่มต้นค่ะ ถ้ามาเยอรมนีก็ต้องกินนี่แหละค่ะกิน Brötchen กินแฮมกินอะไรต่างๆตามภาษานะคะ <laughs> มาทางนี้ก็คิดถึงอาหารไทยค่ะ ที่นี่โรงแรมแฮมตันสนามบินแฟรงก์เฟิร์ต ประเทศเยอรมนีค่ะ